วันนี้ไม้จะพาทุกคนไปเที่ยวคาเฟ่บรรยากาศเหมือนอยู่เขาใหญ่ แต่อยู่ใกล้แค่กรุงเทพ บรรยากาศดีๆแบบนี้ ที่นี่ Take a Breath Cafe and Eatery feel เหมือนอยู่เขาใหญ่ แต่ขับรถแค่ 30 นาทีจากกรุงเทพก็ถึงแล้วครับผม และนี่ก็คือเมนูแนะนำจากทางร้านนะครับผม เครื่องดื่มเป็น Summer Splash ผมบอกเลยว่าสดชื่นมากๆ เลมอน pound cake icing ที่หวานๆ แล้วก็เลมอนหวานตัดเปรี้ยว อร่อยจริงๆ ติดตามรายการวันเดียวเที่ยวได้ EP นี้ด้วยนะครับผม แล้วเจอกันครับ บ๊ายบาย